อีกหนึ่ง EV แบรนด์ใหม่จากจีนที่เข้ามาทำตลาดในไทยในปีนี้นะครับก็คือ XPENG ต้องเรียกว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่จริงๆ ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งบริษัทที่จีนจนถึงวันนี้ครับระยะเวลาแค่ 10 ปีเท่านั้นเอง เริ่มผลิตพวงมาลัยซ้ายนะครับขายในจีนส่งออกไปยุโรป จากนั้นก็ทำพวงมาลัยขวาขายในเอเชียนะครับเริ่มจากฮ่องกงมาไทยแล้วก็อาเซียนนะครับคันนี้เป็นโมเดลแรกเลยที่นำเข้าจากจีนมาเปิดตัวในไทยสำหรับ XPENG G6 เป็น SUV พลังงานไฟฟ้า 100% การทำตลาดในไทยแบ่งการขายเป็น 2 รุ่นย่อย Standard Range ราคา 1,439,000 บาท แล้วก็คันนี้ที่อยู่กับเราสีดำๆทะมึนทะมึนนี่นะครับ รุ่น Long Range ราคา 1,599,000 บาท ก็ทั้ง 2 รุ่นย่อยเนี่ยในภาพรวมเหมือนกันนะครับ เรื่องฟังก์ชัน ออปชันต่างกันที่มอเตอร์ไฟฟ้านะครับพละกำลังของมอเตอร์ไฟฟ้า ความจุชุดแพ็คแบตเตอรี่นะครับตัว Standard Range เนี่ยใช้แบตเตอรี่แบบ LFP ด้วยซ้ำนะครับด้วยราคาที่ต่างกัน 160,000 บาทนะครับแต่ฟังก์ชันโดยรวมเนี่ยแทบจะเหมือนกันเลย ต่างกันที่พละกำลังของมอเตอร์ขับเคลื่อนนะครับทั้ง 2 รุ่นย่อยใช้มอเตอร์ตัวเดียวขับเคลื่อนล้อหลังเหมือนกันนะครับเช่นเดียวกับชุดแพ็คแบตเตอรี่นะครับถ้า Standard Range จะเป็น LFP ความจุ 66 กิโลวัตต์อาวส่วน Long Range เนี่ยจะเป็น NMC ความจุ 87.5 กิโลวัตต์อาวอันนี้ส่งผลเรื่องของระยะทางการวิ่งแน่นอน ซึ่งตัว Long Range เนี่ยชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้งวิ่งได้ระยะทาง 625 กิโลเมตร อันนี้ตามมาตรฐาน NEDC นะครับ ส่วนตัว Standard Range ชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้งวิ่งได้ระยะทาง 505 กิโลเมตร แล้วอีกหนึ่งจุดต่างก็คือ Onboard Charger DC ครับ ถ้าเป็นรุ่น Long Range ของเราเนี่ยรองรับได้ถึง 280 กิโลวัตต์ แต่ถ้า Standard Range เนี่ยจะเหลือ 215 กิโลวัตต์ ก็ถือว่าสูงมาก ๆ แล้ว ยิ่งเป็น EV ที่ใช้เทคโนโลยีนะครับเรื่องของแรงดันแบตเตอรี่ถึง 800 โวลต์เนี่ยก็การันตีเรื่องการชาร์จเร็ว การบริหารจัดการไฟให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ รวมไปถึงการใช้งานเนี่ยก็มีโอกาสที่จะประหยัดพลังงานมากกว่าพวก EV แรงดันแบตเตอรี่ 400 โวลต์ครับ แล้วคันนี้ตัว Long Range นะครับ DC Onboard Charger นะครับรองรับกระแสไฟได้ถึง 280 กิโลวัตต์นี่นะนี่ CCS Combo 2 นะครับ ก็เคลมว่าการชาร์จจาก 10%ไปถึงพลังงาน 80%เนี่ยใช้ระยะเวลาแค่ 20 นาทีเท่านั้นเอง อันนี้ครับเป็นผลมาจากการที่รถเป็น EV แรงดันแบตเตอรี่ 800 โวลต์ครับ ชาร์จได้รวดเร็วจริง ๆ ตามศักยภาพที่มันควรจะรับได้ครับ แล้วก็ชุดมอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหลังนะฮะสไตล์รถยุโรปเลยนะ แล้วดูครับล้ออลอยขนาด 20 นิ้ว ให้มาเหมือนกันทั้งรุ่น Standard Range แล้วก็รุ่น Long Range นะครับ ส่วนยางเนี่ยใช้ของแพงเลย Michelin Pilot Sport EV นะครับ ก็ 255 ซีรีส์ 45 R20 นี่ล้ออลอยดิสเบรกนะครับ แต่ก็ไม่ได้มี Aero Wheel นะ มาแปะๆตัดลมเหมือนกับ EV บางรุ่นนะครับ นี่มาแบบสวยๆ สปอร์ตสปอร์ตเลยครับ ส่วนโครงสร้างช่วงล่างก็ไม่ธรรมดานะครับ ข้างหลังเนี่ยเป็น multi-link ข้างหน้าเนี่ยเป็นปีกนก 2 ชั้น ขณะที่ตัวถังรวมๆเนี่ยเป็น SUV สไตล์ท้ายลาด ก็มาชนกันเต็มๆกับ Tesla Model Y นะ มิติตัวถังต้องบอกว่าพอๆกันนะครับ ความยาวเนี่ยประมาณเกือบๆ 4.8 เมตร ความกว้างเนี่ย 1.92 เมตรนะครับ ระยะฐานล้อใช้ได้เลย 2.89 เมตรนะ ส่วนความสูง 1.65 เมตร อันนี้สูงกว่า Tesla Model Y ด้วยซ้ำนะครับ บังเอิญคันที่ได้มาเป็นสีดำ เรื่องเส้นสายรายละเอียดต่างๆเนี่ยมันอาจจะมองไม่ชัดนะ มันสปอร์ตไปอีกแบบนึงนะฮะ สีตัวถังเนี่ยมีทั้งสีขาว สีเงิน สีเทา สีส้ม แล้วก็สีดำคันนี้นะครับ ส่วนภายในมีโทนเดียวนะครับ ก็คือโทนสีดำเข้มสลับกับสีเงินนะครับ เสียดายที่ไม่ได้มีสีสันที่มันหลากหลายนะ แต่เอาละช่วงแรกของการทำตลาดนะครับ มาสร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักก่อน ราคานะครับพอจะเข้าถึงได้ง่าย ถ้าเทียบกับคู่แข่งอย่าง Tesla Model Y เนี่ยคันนี้สมรรถนะฟังก์ชันไม่เป็นรองนะ แต่ราคาถูกกว่า อย่างระบบความปลอดภัยก็ให้มาเต็ม ๆ เลยนะครับ ADAS Generation ใหม่นะ มีกล้องรอบคัน 12 ตัว เซ็นเซอร์ 12 ตัว เรดาร์อีก 5 ตัวนะครับ ก็ไปรองรับเรื่อง Adaptive Cruise Control รักษาระยะห่างระหว่างรถคันหน้าช่วยเตือนช่วยเบรกอัตโนมัติ รักษารถให้อยู่ในช่องทางการวิ่ง เรื่องระบบเปลี่ยนเลนอัตโนมัติ ไฟสูงไฟต่ำอัตโนมัตินะครับ พวกนี้มาจากระบบ ADAS นะ กล้อง 12 ตัวมีตรงไหนบ้างเดี๋ยวมานับกันครับ กระจังหน้า 1 ด้านข้าง 3 ตัว 1 2 3 นะครับ ฝั่งนู้นอีกรวมเป็น 6 ด้านหลังให้มาอีก 2 ตัว ตัวบนกับตัวล่างนะครับ ที่เหนือป้ายทะเบียน รวมทั้งหมดเป็น 11 ตัวแล้วนะ และอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน อยู่นี่ครับ อยู่ที่เสา A pillar อันนี้เป็น Driver Monitor คอยตรวจจับว่าคนขับเนี่ยตื่นรู้อยู่หรือเปล่า นี่ รวมตัวนี้ครับเป็น 12 ตัวกล้องรอบคันจริง ๆ ประตูแบบไร้กรอบนะครับ มือเปิดแบบซ่อน แล้วก็เป็นระบบเปิดปิดด้วยไฟฟ้านะมาดู นี่อยู่ตรงนี้ครับ ปุ่มกดเปิดประตู เดี๋ยวนี้เป็นสลักไฟฟ้ากันหมดแล้วนะครับ ถ้าเกิดกรณีที่มันเสียล่ะ ไม่ต้องกลัวครับ ยังมีระบบ manual อยู่ งัดตรงนี้ฮะตรงแผงประตูครับ อีกหนึ่งระบบความปลอดภัยอัจฉริยะนะครับ ที่เราต้องโหลดแอปพลิเคชันมาใช้ก่อนนะ เรื่องถอยเข้าถอยออกเนี่ยครับ เราสามารถให้รถเขาเนี่ยนะครับ เดินหน้าออกจากซองแคบๆนะครับ คือกรณีที่ที่จอดรถมันเบียดเบียดเอียดเอียดกันเนี่ย เราก็ไม่ต้องแทรกตัวเข้าไปเพื่อเปิดประตูรถนะครับ มันก็จะยากลำบาก เรากดผ่านมือถือนะครับ ให้รถมันเคลื่อนตัวออกมาหาเราก็ได้ หรือจะให้เขาช่วยจอดก็ได้ เพียงแต่ว่าเราเนี่ยต้องอยู่ ใกล้ๆกับตัวรถนะแล้วก็มีแอปพลิเคชันที่เจอกันแล้วนะระหว่างรถกับมือถือนะครับอันนี้โชว์การเดินหน้าถอยหลังเฉยๆแต่เป็นระบบที่เสริมเข้ามาอันนี้เราเคยลองใช้กับพวก BMW แล้วนะครับหรือเรื่องของระบบช่วยจอดอันนี้มีอยู่แล้วนะทั้งแบบขนานทั้งแบบเข้าซองเลือกได้ตอนที่คุณขับรถอยู่แต่อันนี้เป็นฟังก์ชันเท่ๆว่าเวลาคุณอยู่นอกรถสามารถ control รถได้ผ่านโทรศัพท์มือถือนี่ครับ ไม่มีคนขับนะครับ อย่างนี้ครับเราจะให้เขาช่วยเข้าจอดให้ก็เหมือนกันถ้าที่จอดมันแคบนะเรารู้สึกว่าพอเราจอดไปเสร็จเราจะลงลำบากเราก็กระโดดลงจากรถก่อนเลยนะครับแล้วก็มาควบคุมผ่านมือถือนี่แทนเขาก็กะระยะให้เรียบร้อยติดต่างว่าตรงนี้มีที่จอดรถนะครับตรงนี้มีที่จอดรถอยู่แต่ตอนนี้มันว่างๆนะฮะแต่ให้ดูความอัจฉริยะของเขานี่ครับ กดผ่านมือถืออยู่ใกล้ๆนี่ครับนี่ให้เขาจอดแบบนี้ก็ได้นะครับกรณีที่มันมีที่จอดแน่นๆไงซ้ายขวานะเราก็กระโดดลงมาจากรถก่อนเลยนะครับจะได้ไม่ต้องลำบากตอนออกใช่ไหมฮะแล้วก็กดสั่งงานให้เขาถอยเข้าไปเองเลยครับ ว้าว ภายในโล่งโปร่งตานะครับแต่อย่างที่บอกคันนี้มีแต่สีดำเท่านั้นนะโทนสีดำล้วนๆนะโดดเด่นด้วยหน้าจอกลางขนาดประมาณ15นิ้วหน้าจอหลังพวงมาลัยประมาณ10นิ้วนะครับก็รวมศูนย์การ control อยู่ที่นี่ปุ่มบนพวงมาลัยก็มีจำกัดจำเขี่ยนะครับระบบ Adaptive Cruise Control เนี่ยก็มาควบคุมที่ก้านเกียร์มือตรงนี้นะครับ RNDP กดเอาส่วนด้านซ้ายเป็นเรื่องของระบบไฟนะครับไฟเลี้ยวใบปัดน้ำฝนเช่นเดียวกับระบบแอร์ครับตัว Air Vent เนี่ยเป็นแบบ fix นะเราอยากได้ diffuser แบบไหนลมแรงแบบไหนเข้ามาควบคุมตรงนี้จะเป็นอัตโนมัติก็ได้นะครับให้เขาสั่งไปทางไหนก็ได้นะฝ่ายซ้ายไปขวาได้นะครับหรือเราจะควบคุมเองก็ได้นี่มีเลือกปรับทิศทางลมหลายแบบเลยทีเดียวมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังสั่งเปิดสั่งปิดได้นะครับแล้วก็นี่ ร้อนๆเต็มๆแน่นอนหลังคาแก้วแบบ panoramic นะฮะก็กรอง UV ได้ 99% กันความร้อนได้ 87% แต่ถ้าใครซื้อไปเนี่ยไปติดฟิล์มกรองแสงเพิ่มเองก็ได้นะส่วนใน sunshade เนี่ยตอนนี้ทาง XPENG ประเทศไทยเนี่ยยังไม่ได้นำเข้ามาเป็น option มาเป็นฟังก์ชันให้ติดเพิ่มเติมนะครับหรือใครจะนำไปติดฟิล์มกรองแสงเพิ่มเติมก็ได้ครับเนี่ยขับกลางวันนะครับพระอาทิตย์อยู่บนหัวเต็มๆชิ้นงานการประกอบนี่ดูพรีเมียมเลยนะครับแม้ว่าตัวหนังเนี่ยจะเป็นหนังสังเคราะห์นะแต่พื้นผิวสัมผัสเนี่ยดูดีเลยทีเดียวนะครับแดชบอร์ดเนี่ยก็มีทั้งแบบเป็นผ้ามีทั้งแบบนุ่มนะตัวเบาะเนี่ยครับคู่หน้าเนี่ยมีทั้งการระบายความร้อนและก็ระบายความเย็นนะมีทั้งเบาะอุ่นเบาะร้อนนะครับส่วนคู่หลังเนี่ยเป็นระบบอุ่นอย่างเดียวนะฮะนี่มีรูระบายอากาศนะครับที่วางแก้วน้ำ2ใบนะแล้วก็ตรงนี้ครับ wireless charge นะ50 กิโลวัตต์พร้อมรูระบายอากาศมาให้ด้วยนะ50 กิโลวัตต์นี่ฝั่งละ50 กิโลวัตต์นะไม่ใช่50 กิโลวัตต์ละหารนะครับนี่ชาร์จได้แรงๆเต็มๆหรือใครไม่ชอบนะจะเสียบชาร์จกับ USB A USB-C ตรงนี้ก็ได้นะครับให้มาอย่างละ1จุด แล้วรถยุคใหม่เนี่ยเรื่อง Infotainment ระบบความบันเทิงต้องมี คันนี้มีซิมในตัวนะ แล้วเขาก็ให้ใช้เรื่องของดาวน์โหลดความบันเทิงได้ดูแอปพลิเคชันครับ Spotify YouTube ดูในรถได้เลย คือตัวซิมตัวเนี้ยตัวอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาให้มาฟรีปีหนึ่งใช้งานได้ปีหนึ่งนะครับ แต่เรื่องอัปเดตซอฟต์แวร์เฟิร์มแวร์เนี่ยนะครับ OTA เนี่ยเขาให้มา 8 ปีเลยใครจะดู YouTube จะฟังเพลง Spotify นะครับมาฟรีปีหนึ่งนะ แต่ถ้ามันหมดปีไปแล้ว อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่ารถเนี่ยยังไงก็รองรับ Android Auto Apple CarPlay เสียบโทรศัพท์ของเราก็ใช้งานต่อเนื่องได้ปกตินะ ไม่เกี่ยวกับซิม ไม่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตของรถนะ เราพูดถึงเรื่องความบันเทิงอีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบเลยเครื่องเสียงครับ มาแน่นๆ เต็มๆเลยฮะลำโพงรอบคัน 18 ตัวรวมซับวูฟเฟอร์นะ แล้ว 2 ใน 18 ตัวฝังอยู่ที่เบาะนั่งคนขับเนี่ยครับเพลินสุดๆ แล้วอีกหนึ่งจุดเด่นของ XPENG G6 เนี่ยครับก็เรื่องของความกว้างขวางภายในห้องโดยสารนะแล้วยิ่งเป็นหลังคากระจกเนี่ยยิ่งส่งเสริมให้รถดูโปร่งดูโล่งเข้าไปอีกนะครับไม่รวมเรื่องความร้อนนะฮะแล้วดูฮะ legroom เหลือเพียบเลยนะครับเท้านี่ยังสอดเข้าไปใต้เบาะนั่งผู้โดยสารด้านหน้าคนขับด้านหน้าได้อีกนะครับอันนี้ที่เท้าแขนมาระดับประมาณนี้มีที่วางแก้วน้ำมาให้ด้วยนะครับต้องกดดึงออกมาใช้ได้เลยนะฮะก็รองรับ 5 ที่นั่งด้านหลังมีช่องแอร์มาให้ด้วยมี USB-C ให้อีก 2 จุด นอกเหนือจาก 2 จุดด้านหน้านะครับ ที่เป็น USB-A แล้วก็ USB-C อีก 1 จุด รวมมี USB-C 3 จุด USB-A 1 จุดนะครับ รองรับ Android Auto Apple CarPlay อย่างที่ผมบอกไปนะ เฮ้ย ดูแบบมันกว้างมากเลยนะแล้วก็ตัวเบาะแถวหลังนะครับ ปรับเอนองศาได้นะนี่ มันจะมีสลักอยู่ด้านข้างตรงนี้ครับนี่ อันนี้ดันขึ้นมา ปรับเอนลงไป เฮ้ยโอ้โหนี่ได้เลยได้เลยได้เลย ก็เรียกว่าเป็น SUV ที่อรรถประโยชน์เยอะฟังก์ชันให้มาเต็มนะครับ ทั้งเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกเรื่องของความปลอดภัยนะ วัสดุอุปกรณ์ดูดี แต่เดี๋ยวไปลองขับกันดีกว่าครับ SUV มอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหลัง คันนี้กำลัง 286 แรงม้า สมรรถนะจะแจ่มแจ๋วขนาดไหนไปกันครับ มาลองขับ XPENG G6 นะครับ EV นำเข้าทั้งคันจากจีน ก็ในภาพรวมเหมือน XPENG เขาพยายามจะยกระดับให้รถของเขาเนี่ยดูเหนือกว่า EV จีนทั่วๆไป ตั้งแต่ในเชิงแนวคิดการพัฒนาเลยนะครับ โครงสร้างตัวถังใช้อลูมิเนียมเป็นส่วนประกอบ ชุดแพ็คแบตเตอรี่แทรกเข้าไปที่พื้นห้องโดยสาร อันนี้ก็ไปส่งเสริมทำให้ห้องโดยสารมีพื้นที่มากขึ้น เรื่องของความปลอดภัยในจุดที่แบตเตอรี่ควรจะอยู่ หรือการใช้ subframe หน้าหลังเนี่ยนะครับก็ปั๊มขึ้นรูปแบบ Giga Press เลย อันนี้ก็ช่วยเรื่องของต้นทุนการผลิตนะ คือคิดยาวคิดไกลทำ Product นี้ออกมานะครับเป็น SUV สไตล์ท้ายลาด เพื่อเปิดตลาดทั่วโลกก่อนนะครับ ในภาพรวมก็ถือว่าใช้ได้นะ ทั้งเรื่องสมรรถนะฟังก์ชันซอฟต์แวร์ ระบบบริหารจัดการต่างๆ ที่ลองใช้นะครับ รวมถึงการเลือกเทคโนโลยี EV นะครับ แรงดันแบตเตอรี่แบบ 800 โวลต์ที่จริงๆ ในตลาดเนี่ยส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ที่ระดับ 400 โวลต์กันเท่านั้นนะฮะ ก็จะมี 800 โวลต์บ้างนะครับ พวก Porsche พวก Hyundai Ioniq 5 หรือว่า Avatr 11 ที่เราเห็นมาแล้วนะครับ ตัว XPENG เนี่ยก็ไปทาง 800 โวลต์ ใช้มอเตอร์ขับเคลื่อนล้อหลังจริงๆ ที่จีนมีรุ่นมอเตอร์คู่ด้วยนะครับ All Wheel Drive มาด้วย แต่บ้านเราเนี่ยประเดิมด้วยมอเตอร์ตัวเดียวขับเคลื่อนล้อหลังก่อนนะครับพละกำลังคันนี้ 286 แรงม้านะครับก็สบายๆ แรงบิด 440 นิวตันเมตรอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย 6.2 วินาที ขับจริงเรื่องเรี่ยวแรงไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ส่วนเรื่องของการทรงตัวอย่างที่ผมบอกแนวคิดในการพัฒนาเขาเนี่ยหลาย ๆ อย่างเนี่ยอยากจะทำให้ไปเทียบเคียงกับพวกรถยุโรปเลย ช่วงล่างด้านหน้าใช้ปีกนก 2 ชั้น ด้านหลังเป็น multi-link นะครับ ขับทั่วไปเนี่ยนุ่มหนึบใช้ได้เลย คือในเมืองเนี่ยการรับแรงสั่นสะเทือน การสะท้านของพื้นถนน ช่วงการผ่านรอยต่อคอสะพานก็ยังทำได้ดี คืออย่าลืมว่าเขาเลือกใช้ล้ออลอยขนาด 20 นิ้วด้วยไง ซีรีส์ยางนี่ก็ 55 นะครับ ฉะนั้นก็ได้อย่างเสียอย่างนะ จะเอาหนึบเอาขับดี บางทีอาจจะต้องแลกด้วยการสะท้านมาจากพื้นถนนบ้าง แต่ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีครับ คือถ้าไปเทียบกับพวกจีนที่ทำ SUV ไซส์แบบนี้ออกมานะครับ Deepal S07 อย่างเงี้ยนะครับ เอาละระดับการทำตลาดจะต่ำกว่า ราคาต่ำกว่านะ แต่ช่วงล่างของ Deepal หรือว่า Haval S6 ที่เป็น Hybrid Plug-in Hybrid เนี่ย คือพยายามจะให้ดูไซส์ดูขนาดนะฮะ คือพวกนั้นเนี่ยยัง setting ได้มาไม่เท่ากับ XPENG G6 คันนี้ครับ นี่แล้วคันนี้เติมลมยางมาแข็งปากเลยครับ โอ้ล้อละ 42 ล้อละ 40 ได้นะครับ นี่ก็มีมอนิเตอร์วัดแรงดันลมยางอยู่นะ โหมดการขับขี่เลือกได้นะ จะเอาประหยัดปกติสปอร์ตหรือว่ากำหนดเองนะครับ หรือจะไปเลือกเรื่องของน้ำหนักพวงมาลัยได้นะ คือแต่ละโหมดที่เราเลือกไปเนี่ยเราไปเลือกน้ำหนักพวงมาลัยได้อีก จะเอาแบบ comfort สะดวกสบายปกติหรือว่าสปอร์ตนะ รวมถึงเรื่องของระบบเบรก Regenerative คือถ้าเป็นโหมดพวกนี้มันจะ fix เรื่องของเบรก Regenerative เอาไว้แล้วนะครับ ประหยัดปกติสปอร์ต แต่คุณไปเลือกกำหนดเองได้จะเอาต่ำปานกลางสูงหรือว่า X pedal นะครับ X pedal ก็คือ one pedal เหมือนของหลาย ๆ ค่ายครับ ใช้แค่แป้นคันเร่งในการควบคุมการเร่งและก็การจอดนะ ก็เป็น EV ที่ระบบเยอะไปหมดนะ เรื่องของระบบความปลอดภัยอะไรต่างๆ ADAS อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ใช้กล้องรอบคันเลยนะนี่ถ้ากลับมาดูด้านหน้านะครับ การตรวจจับของเขา นี่มอนิเตอร์แบบ Tesla เลยฮะ รถเราสีดำคันนี้นะฮะ มอเตอร์ไซค์สวนเลนมา รถบรรทุกอะไรต่างๆนี่ครับ จำลองภาพออกมาเป็นแบบนี้เลย นี่จอดเยอะๆนี่เต็นท์ขายรถเห็นไหมฮะอ๋อจับได้ขนาดนี้ครับ ส่วนอัตราบริโภคพลังงานของรถคันนี้ตามที่แจ้งมานะครับ มาตรฐาน NEDC เนี่ย 625 กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้ง แต่จากการขับเฉลี่ยของผมเองเนี่ย สังเกตอัตราบริโภคพลังงานที่รถคำนวณไว้แล้วก็แจ้งมาที่หน้าจอมอนิเตอร์นะครับ เฉลี่ยอยู่ประมาณ 14 หรือ 15 กิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโลเมตร ก็ถือว่าประหยัดอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ ถ้าเอาไปหารความจุของชุดแพ็คแบตเตอรี่ NMC นะครับ 87.5 กิโลวัตต์อาวเนี่ยก็จะตกที่ประมาณ 580 กิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยจากการขับเฉลี่ยการขับในเมืองรถติดๆนะ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในตลาด EV นะครับสำหรับ XPENG G6 ราคาล้านกลางๆ ถ้าเทียบกับฟังก์ชันออปชันที่ได้รับเนี่ยก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ เรื่องของสมรรถนะนี่ถือว่ายกระดับดีกว่าแบรนด์ EV ที่เป็นแบรนด์ mass ทั่วๆไปนะ อันนี้ผมต้องยอมรับเลยจริงๆ แต่นั่นแหละครับ การสร้างแบรนด์ก็ต้องดูแลกันไปยาวๆทำกันไปอย่างต่อเนื่อง แต่ถ้าไปดูคนที่เขาทำตลาด คนที่เขาเอาแบรนด์นี้เข้ามาเนี่ยคือ Neo Mobility Asia ครับ เกิดจากการร่วมทุนกันระหว่าง MGC Asia เจ้าพ่อยานยนต์ยักษ์ใหญ่ของเมืองไทยกับอรุณพลัสในเครือปตทนะครับ แค่ 2 ชื่อนี้ผนึกกำลังรวมกันเนี่ยก็น่าจะเบาอกเบาใจได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ ว่าทำตลาดไปยาวๆแน่นอน รถมีคุณภาพดีอยู่แล้ว ราคาถือว่าไม่ได้โดดไปมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับนะครับ เพียงแต่ก็ต้องสร้างแบรนด์กันต่อไปในระยะยาวสร้างความเชื่อมั่นกันไปครับ
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ